เช้าอ่าสี สี สีฟ้าเข้มเนาะ สีออกเป็นสีเทานะคะผมอยู่นะไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะดูอาการเหมือนหน้าฝนฝนจะตกนะคะผม สามสิบห้ากำลังใจขอบคุณนะครับอ่ามาดูฝั่งนี้นะคะ มาดูฝั่งอ่านี่คือทิศตะวันตกเนาะมาดูทิศเหนือค่ะนี่คือทิศเหนือนะคะทุกคน นี่นะคะแสงเป็นแบบนี้นะคะทิศเหนือเนาะ มีแสงชมพูอ่อนๆนะคะทุกคนนะคะ มีแสงชมพูอ่อนๆนะคะนี่ค่ะนี่แล้วเราก็ เราก็ได้เห็นพระจันทร์อีกแล้วนะคะทุกคนนี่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 พระจันทร์นะคะ นะแสงอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะคะ มีแสงพระจันทร์แล้วค่ะ ส่วนมาก ญาติทั้งนั้นไม่มีตัวแทนจำเป็นต้องไปค่ะคุณบุภาบอกอืม โอเคค่ะคุณบุภาเนาะ นะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่มาจอดให้มาให้กำลังใจนะคะคุณบุภาขอบคุณมากจ้านะคะ นะนี่ค่ะ นี่เนาะนี่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยแสงยังสว่างอยู่เลยนะ นี่ค่ะเห็นเดือนแล้วนะคะทุกคนนี่จะเดือนนะ นะคะเห็นเดือนแล้วนะ ใกล้ละใกล้ละใกล้จะเต็มดวงละ อีกนิดนึงเนาะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็เต็มดวงแล้วค่ะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เต็มดวงแล้วนะคะนี่ นะคะ เนาะ นี่เห็นพระจันทร์ละ ใกล้เต็มดวงแล้วนะคะทุกคนเนาะนี่ค่ะ สวยเนาะ ทางทิศตะวันออกนะจ๊ะเดือนขึ้นทางทิศตะวันออกนะตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะคะเห็นพระ พระจันทร์แล้วนะคะพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยค่ะเห็นพระจันทร์แล้วนะคะทุกคนนะคะสวยมาก นะคะแล้วฝั่งทางทิศเหนือโอ้โหแสงสะท้อนขึ้นมาค่ะทุกคนดู นี่ แสงอาทิตย์สะท้อนขึ้นมาข้างบนนี่เป็นแบบนี้นะคะ นะคะ นี่ทางทิศเหนือนะหน้าบ้านนะคะทุกคน เรามาดูทางทิศใต้ค่ะ อ่าทางทิศตะวันตกนะคะทุกคน นี่เต็มไปด้วยเมฆ เมฆฝนนะคะผมจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คุณไก่ชาญเวท คิดถึงนะคนไกล ขอโทษนะที่อยู่ไกลดูแลได้แค่ผ่านทางแชท ดูแลได้แค่ผ่านตัวหนังสือทำได้แค่นี้จริงๆนะรักนะคิดถึงด้วยนะคะคุณไก่บอกนะครับผมขอบคุณคุณไก่นะครับที่มาให้กำลังใจครับผม ขอบคุณนะครับเนาะก็เป็นห่วงกันก็ ผ่านดาวเดือนเนาะผ่านเดือนผ่านท้องฟ้าไปให้กำลังใจกันได้นะคะนี่จ้ะนี่โอ้โหสวยมาก อันนี้สวยนะคะทุกคน นะทำไมแสงนี้มาได้ไงเนี่ย แปลกมาก อันนี้แสงนี้มาได้ไงอ่ะ นะคะผม อันนี้แสงสีนี้มาได้ไงอ่ะไม่ตรงนี้มันไม่ใช่ทางทิศตะวันตกนี่ นะครับ อันนี้มาทางทิศทิศเหนือนะ นะคะ แล้วก็นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยได้ดูสองอย่างเลยนะพระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกนะคะ เดือนก็ขึ้นนะคะ ทุกคน สวยมากๆจ้า นะคะ สวยไหม เนาะ อันฝั่งนี้เป็นเดือนนะจ้านี่เดือนนะคะนี่แสงพระอาทิตย์นะคะ ยังไม่ตกดินนะคะ ทุกคนเนาะ สวัสดีครับ คุณใจเขาใจเราครับ สวัสดีคุณไก่ด้วยนะครับผมที่มาทักทายครับ นะขอบคุณมากๆครับ นะ อ่าเป็นห่วงทางแชทเนาะยังไงก็คุยกันทางแชทได้นะครับผม นะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงกันรักกันคิดถึงกันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะคะผม นะสามสิบแปดท่านนะคะ นี่นะโอ้มุม เราจะทำยังไงอ่ะ เราจะทำยังไงให้เขาสวยอ่ะ จะจะทำยังไงให้เขาดูสวยอ่ะ เนี่ย ถ้าแบบนี้ก็ ถ้าแบบนี้ก็ นี่แสงอาทิตย์นะคะ แสงอาทิตย์ อันนี้แสงเดือนนะคะ อันนี้แสงเดือนนะคะ นี่ นี่เดือนนะคะ นี่พระอาทิตย์นะคะ เนาะ นะจ๊ะ อยู่ใกล้กันนะคะ เดือนกับอาทิตย์นะคะ นะคะ เห็นเดือนแล้วพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะคะ ทุกคน นานๆจะเห็นทีนึงว่าแสงสีสวยๆอย่างนี้เนาะ นะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คุณกายขอบคุณครับผม นะครับ นี่ อันนี้มาดูแสงอาทิตย์กับแสงเดือนเนาะ นะคะ ที่อยู่ใกล้กันนะคะผม